สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคคือเก่าเด้อ อยู่กับรวม3นอยพิเศษปกติ VIP ของวันที่5สิงหาคม 2565วันนี้ก็เด่นดังเด้อหวยฮานอยอ่ะฮานอยเราก็มาอีกเด้อวันนี้ ของเราเด้อฟันขาดเด้นี่ฟันขาด ฟันขาดให้โลดนี่62เอาไปซื้อเอาโลด62ไผมักรูดเด้งเด้าก็รูดเด้งเด้า รูดเด้งเด้าก็จะเป็น6รูดวิ่งไปโลด ตัวเจาะของเฮา ตัวเจาะของเฮาก็จะเป็น62 69 61กันเด้อ21 29แล้วก็19เด้อ19 3ตัวไว้ซื้อ3ตัวไผมักซื้อ ก็จะเป็น261 962ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เด้อใครอยากสนับสนุนค่ากาแฟ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพ5214169822เด้อทุกคน เด้อวันนี้หน่วยน้อย3น้อยเด้อพิเศษปกติ VIP วันที่5สิงหาคม2565ฟันขาดคือ62เด้อรูดเด้งเดาคือวิ่ง6เด้อบนล่าง เจาะ62 69 91ตัวกันจะเป็น21 29 19เด้อ และ3ตัวจะเป็น261 962ไผซื้อตัวใดก็ระวังกันเด้อตัดสินใจ ให้ดีๆดูเป็นแนวทาง ไผมักก็ซื้อตามได้ ขอบคุณหลายๆใครซื้อตามก็ให้มันหมาน เด้งเด้าไปโลดวันนี้ เจอกันใหม่ ที่หวยลาวเด้อ ลาก่อน โชคดีเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง